จ้วงไปจ้วง จ้วง เธอเลยช็อกจ้า และวันนี้เราก็อยู่กับช่อง Cinfanee กันอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเล่นน้องกาลาเทียกันนะ นี่วันนี้เราจะเอา perk นี้ไปเล่นน้องกาลาเทียเนาะ แล้วก็เอา อ่า ตัวทองไปเพราะว่าไททันเยอะมาก ไม่ได้อัดคลิปนานและไม่ได้ลงคลิปนานมาก เหนื่อย เรียนเยอะเกิน มาน้องเกิดมาแล้ว สวัสดี อีพวกนี้มันเรียกไปแจ้ง ว่าฉันเป็นคนบ้าและมันพาฉันเข้าโรงพยาบาล อีพวกนี้ไม่ต้องเจอฉัน อยู่ไหนกัน มองหาก่อนสิ อยู่ไหนวะ ไอ้ แสดงตัวให้เราเห็นเลยนะ อาอีเพส วางไปเลยมั่วๆสักอันนึง อ่ะ จะไปทางนี้กัน จ้วงแทงไปหนึ่งทีไม่โดน ชาร์จ ตบ จ้วงไปหนึ่งทีโดน โอ้รูปปั้นพิเศษ เล่นกาลาเทียก่อนอื่นเลยคือปลด skill ขั้นหนึ่งให้ได้ เออขั้นห้าหน้า ถ้าปลด skill ขั้นห้าได้คือนางโหดมาก อุ้ย เขามีศาสตร์สามแล้วแต่เก อุ้ยไม่โดน ทีแคปฉันได้เปรียบนะ โอ้ยติดรูปปั้นตัวเอง ช่วยด้วย เดินติดรูปปั้นตัวเอง ไม่โดน คือกาลาเทียเขาเสียมันตีช้า ตีช้าแบบมาก ถึงมากที่สุด ไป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  รูปปั้นนรก โดนไม่โดนไม่รู้อะ ปาไปก่อนอะ ให้อีคาร์บอยซับตีจังวะ เมคาร์บอย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพังใบไม้ก่อน มานี่เดี๋ยวนี้นะอีพวกนี้ ชั่วนี่ อุ้ย เครื่องติดแบบรัวๆเลยจ้า นี่เนี่ย นี่เนี่ย เอาไปอีกทีนึง ก็จ้วงไปหนึ่งทีจ้า สวยๆ มาจ้ะ เราไปนั่งกันดีกว่า นี่เนี่ย รถเข็นวิเศษ ยังไงก็ไม่พังหรอก มา ตัวนั้นเลย อีคาบอย ซับเพื่อนดีนัก ไปนั่ง ไปนั่ง เดี๋ยวดูก่อนมันอยู่ข้างไหนกัน อ่า เอ้ย เอ้ย ตรงนี้มีคน ตรงนี้มีคน ปักแป๊บ อ้าว ช่วยกันแล้วเหรอ เออ skill ไม่ถึงอะ อ้าว โดนด้วย อินโนตัสมาที่นึง จ้วงไปหนึ่งทีขอบคุณ อืมโดนรูปปั้นฉันเป็นไงล่ะ แพทริเซียอยู่ไหนมันจะเห็นอยู่ตรงนั้น เซียอยู่ไหนนะ อ้าวแพทริเซีย เฮ้ยฉันเห็นตัวทำไมหรอ ตรงนี้ใช่ไหม นี่ไปเลยจะรูปปั้นวิเศษไป ช้ามากเลยรูปปั้น ไม่ถึง มีคนไปช่วยกันอีกแล้วช่วยเก่งเกินตานี้ จริง ช่วยเก่งมากเลยอ้าวอยู่ตรงนี้กันอีกคนนึง อีนักเล่นเปิดตัวออกมาเดี๋ยวนี้นะ อุ้ยตีไม่โดนอะไรเนี่ย อู้หนึ่งทีจ้วงไป ช้าตบ จ้วง โอ้โหรถเข็นทะลุนรก ฉันเล่นอะไรของฉันเนี่ยเดี๋ยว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  อะไรไปเสียดีกว่า เสียแล้วจะไล่ง่ายกว่า จ้วงไปหนึ่งทีล้ม มาจ้ะ ไปนั่งกันดีกว่า เก้าอี้ตัวไหนตอนนั้นไป ก่อนอื่นเลยบอกก่อนว่า skill น้องกาลาเทียจะโหดเมื่อปลดล็อกขั้นห้าแต่ skill ขั้นสองก็ดูนะ ดูตรงนี้ใช่ไหม ลากไปเลยจ้ะ เห็นใครปั่นอยู่ก็ปัก เห็นไหมว่ามันไกลมาก แล้วก็ จัดการรูปปั้นนรก ใครเข้ามาก็โดน เอาดิ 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 ไม่ให้ปั่น เอาดิ เพื่อรูปปั้นหมด ครูดาวก็หมดด้วย ช่วยด้วย อ้าว ฮิวกันอยู่งั้นหรือ อยู่ไหนวะ เฮ้ย มือไปกดโดนรูปปั้น มือกดโดนรูปปั้นจ้า ไอ้คาร์บอยนี่ก็ได้มา มามา สเต็ปดีนักใช่ไหมคาร์บอย จ้วงไปหนึ่งที กดตัวทองไปจ้ะ เฮ้ยลืมไปไม่รูปปั้นตัวนี้ เฮ้ย อะไรของอีคาร์บอย จ้วงไปจ้วง จ้วง เธอเลยช็อกจ้า คือตัวนี้พูดก่อนว่า ตีธรรมดานางตีช้าแล้ว ชาร์จตีแรงแรงกว่าอูช่างชาร์จตีอีกจ้า แบ็คไวชาร์จตีแบบช้าแล้วนะ นางชาร์จตีช้ากว่าเยอะมาก รถเข็นทะลุนรกมาสิ ที่ไหนกันนะ อยู่นี่กันเหรอ อยู่นั่นเหรอ ไหนปักไปสิ ไม่อยู่ เดินหาแป๊บ ระหว่างนี้ก็รอ cooldown เต็มๆรอ cooldown skill ไป อ้าว อยู่ตรงนี้กันเหรอ หาแป๊บ อยู่ไหน อ้าว ในนั้นอย่างนั้นเหรอ เอาไปเลยจ้ะ อยู่นั้นก็เหรอ ฮะ ไม่ใช่ อยู่ไหนวะ หาแป๊บ เขาอยู่ไหนกันเนี่ย เฮ้ย อย่ามาเล่นซ่อนแอบแถวนี้สิ ฮัลโหล อยู่ไหนกัน อ้าว อยู่นี่อย่างนั้นเหรอ เอื้อติดเอื้อ เอื้อโดนสตัน ฉันโดนสตันเนี่ย อยู่ไปไหนฮะ ไม่ให้ไป เอาดิ อ้ว <laughs> อ้าว อือ ไหน อีนั่นอยู่ไหน มาจ้ะ ไปนั่งกันดีกว่า รับรองประตูนั้นจะต้องไม่ได้เปิด เพราะฉันคือกาลาเทีย อยู่นั้นใช่ไหมจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ อ้าว อยู่ไหน อยู่ไหนกัน ตรงนั้นหรือเปล่า ตอง ไม่มี อยู่ไหนวะ มันไปช่วยกันอย่างนั้นเหรอ มันไปช่วยกันอย่างนั้นเหรอ ใช่ มันไปช่วยกันแล้ว ปึ๊บ เฮ้ย ทุกคนเราโดนเราโดนคนบูลลี่ เป็นคนนั่งรถเข็นแล้วยังบูลลี่วีได้อีกเนาะ ไปเลยจ้ะ รูปปั้นนรก อยู่ตรงนั้นกันใช่ไหม ไปจัดการ อีรูปปั้นนรก ฉันบอกเลยตัวนี้โหดมากถ้าเล่นเป็น ไม่มีใครสามารถทำร้ายนางได้ ถ้าปลดล็อก skill นะ เดี๋ยวจะจัดการแบบนี้ อุ้ยไม่ทัน เสียดายเขาออกไปได้หนึ่งคนเลยเก ว้าว ตาแดงน่ากลัวมาก <laughs> น่ากลัว น่ากลัวฝุดๆ เดี๋ยวคลิปสอนทำคลิปแยกให้นะ อันนี้ไปละ บ๊ายบาย ไม่ได้ดูคร่าวๆก่อนว่ามันเล่นยังไงนะ ไปละ